สวัสดีครับ ก็พามาชม สมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ประเภทหนึ่ง ดูต้นรอบๆก่อน เรียกว่าตะขบทุ่ง ดูใบครับ ดูมาดูลักษณะใบ ใบมันค่อนข้างจะ ไม่เหมือน ของ ตะขบป่า จะเป็นกิ่ง กิ่งยื่นออกมามีใบ ใบสลับ ใบสลับฟันปลานะครับมันก็จะแตกยื่นอย่างลักษณะนี้ ต้นก็สีขาว แล้วแต่อายุ นะครับแล้วแต่อายุปีที่ขึ้นมา ตะขบทุ่งนี่พบทั่วไปนะครับ มันเป็นทั้งอาหารเป็นสมุนไพร ก่อนอื่นมาดูดอก เมื่อกี้ดูใบแล้วดูดอก ลักษณะดอก ก็ ต้นนี้รอทำคลิป เพื่อจะให้มี ดอก ใบ ผลนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะงาม มาดูผลครับ นี่คือผลของมัน รสชาติ ค่อนข้างจะหวาน นี่อาหารของนกหนูแล้วครับเป็นนี้ เดี๋ยวลองชิมดูครับว่าหวานจริงหรือไม่ หวานครับ มาดู ลูกอ่อน ลมค่อนข้างจะแรง นี่ลูกแก่ อันนี้ก็จะเป็นลูกอ่อน ดอก กำลังออกลูกครับ หวานทีเดียว ลูกมัน เรื่องของสรรพคุณนะครับ สมุนไพร ต้นตะขบทุ่งนะครับ ที่ผมบอกว่ามีอะไรบ้างนะพี่ออสจำไม่ได้แล้ว
ฮะ
แก้ขับฤดูสตรี
โอเค
หนึ่งอย่าง
ครับวันนี้ครับวันนี้จะเสนอคือสมุนไพรตะขบทุ่งเป็นตะขบป่าคือทานแล้วแก้โรคได้หลายโรคนะครับพี่น้องถ้าได้ผ่านมาตรงแถวนี้อย่าลืม
ถ้าไม่เป็นโรคอะไรก็กินเพื่อบำรุงร่างกายได้สบายมาก
แวะกิน
อืม
หิวขึ้นมาแดกเข้าไป
<laughs>
รับรองอิ่ม
เออนอกจากผลไม้แล้วเป็นยาทั้งใบ
นอกจากผลไม้เป็นยาทั้งใบกินได้ทุกส่วนนะครับเนี่ยบำรุงหัวใจแก้
อ่า บำรุงหัวใจ ขับเสมหะ แก้บิด ขับฤดูสตรีนะครับก็ใช้วิธีของ
ก็
หมอหมอแผนไทยแผนโบราณ
ใช่ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายคือเราก็จะนั่งกินกันตรงนี้สักครึ่งวันนะครับเนี่ยว่าจะ
แล้วเช้านี้เราก็ไม่ต้องกินข้าวกันแล้วนะ
<laughs>
รับรองได้เลยว่าอิ่ม
อันไหนแล้วหยิบลูกสุกให้ดูหน่อยดิ
อ้าว อ่ากินหน่อยดิเออ
หล่นเกลื่อนเลยวะ
นี่ลูกสุกเนี่ย เก็บแล้วก็กินเข้าเข้าปากหมดเลย
เฮ้ยหล่น หล่นให้เกลื่อนเลย
อืม
เนี่ยโอ้โหลูกนี้เป้งๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวดูดูดูเป้งเป้งเดี๋ยวลูกเป้งเป้ง
ลูกเป้งๆเลยเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่จริงๆอ้าว
ว่าแล้วก็ เล่นโทษเป็นภัตตาหารได้เลย
เป็นอาหาร ว่าง ก่อนเข้าตลาด ของนักปั่น ป่า คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่ะไปเออ
เฮ้ยต้นนั้น